สวัสดีครับกับ channel ของ Power ห้าหนึ่งเก้า ครับสำหรับน้องท่านหนึ่งที่สอบถามเข้ามาอยากให้ช่วยสอนวิธีการปรับเจ้า Wah Wah หน่อย จริงๆแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวเอฟเฟกต์แล้วกันผมจะบอกรายละเอียดไปนะครับว่ามัน เจ้า Boss Me-25 เนี่ยมัน ทำ wah ยังไงบ้างนะฮะโอเคไปไปที่โอเคฮะจุดเริ่มต้น ปกติแล้ว Wah Wah ในตัว Boss Me-25 ฮะมันสามารถเปิดได้ในทุก channel เลยฮะคือเราไม่จำเป็นต้องไปเซตค่าอะไรเพราะว่า wah ตัวนี้มันก็จะถูก fix ไว้ด้วยค่าที่เป็นแบบบวกหนึ่ง octave แล้วก็ลบหนึ่ง octave อยู่แล้วนะฮะแต่ทีนี้ เราก็สามารถที่จะปิดมันได้ปิดไม่ให้ไปเกิด wah ขึ้นอ่ะอย่างผมเปิดตัวอื่นไปเรื่อยๆนะฮะมันก็จะมีเสียง ที่เป็น เสียง clean ก็แล้วแต่นะฮะก็สามารถเป็น wah ได้อยู่กันแค่เราเหยียบลงไปฮะเหยียบให้มันเกิดไฟแดงขึ้นอย่างนี้ ก็เป็น wah แล้วนะฮะพอเราปิดมันก็กลายเป็นเสียงปกติหรือตัวอื่นๆเช่นกันนะฮะเบอร์เก้า ทำเสียงแตกได้หมดฮะเราเหยียบลงไปให้มันเป็น ทีเดียว wah ก็ได้หมดทุกอันนะ อ่ะมันเป็นอย่างนี้นะฮะสำหรับเจ้า Boss Me-25 มันก็จะติด wah ให้กับทุกอันอยู่แล้วนะฮะถ้าเราไม่ไป set freeze มันนะฮะก็คือจะ ไม่มีเสียง wah นั่นเองได้ทุกช่องฮะทุก channel นะฮะ clean ธรรมดาก็กด ลงไปกลายเป็น wah ได้เหมือนกัน แค่เราเหยียบนั่นเองนะฮะแค่เราเหยียบกดลงไปแค่นี้มันก็จะกลายเป็น wah ทันทีเมื่อไฟแดงติดนะฮะ แต่สำหรับวิธีการตรงนี้ก็คือ เราจะไปเซตรวมกับอะไรก็แล้วแต่ได้หมดเลยฮะสำหรับเสียง clean เสียงแตกหรือว่าเสียงอะไรอื่นๆที่เราจะผสมมันเข้าไปก็สามารถใช้ได้หมดนะฮะตอนนี้ถ้าบอกว่าเอาเป็นว่าผมจะบอกวิธีการเปิด wah ก็แล้วกันเปิดปิด wah นะฮะ ก็คือเราเข้าไปแล้วก็ไป edit มันนะฮะกด edit เช่นเคยตัวนี้เราจะไม่ต้องไปเซตอะไรมันก็ได้เพราะว่าค่าที่เราเซตเอาไว้แล้วที่เป็นเสียง clean หรือเสียงแตก เราก็มาเหยียบที่ pedal ได้เลยฮะ pedal ให้มันเป็นไฟกระพริบนะฮะแบบนี้ฮะ มันจะเกิดไฟกระพริบแบบนี้เราจะสามารถเลือก ตรง pedal effect ได้นะฮะที่กระพริบอยู่ตอนนี้ ก็คือ หมุนตัวนี้นะฮะตัว variation ฮะ ปึ๊บเบอร์หนึ่งจะเป็น wah นะฮะเลขหนึ่ง หมุนเลขหนึ่งเป็น wah เลขสองอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นบวกหนึ่ง octave กับ ลบหนึ่ง octave นะฮะถ้าเราไม่อยากได้ wah เราเบอร์เปิดเบอร์สี่เลยฮะ มันก็จะ freeze freeze เสียงก็คือมันก็จะค้างอยู่ในที่ตรงนั้น จะไม่มีเสียง wah เกิดขึ้นนั่นเอง จะไม่มีเสียง wah เกิดขึ้น อ่ากดลงไปก็ไม่มีเสียง wah แต่มันจะทำให้เสียงเหมือนกับเสียงก้องกังวานเพิ่มขึ้นมาได้สำหรับเสียง freeze นะฮะก็คือ freeze ค้างเสียงของเราไว้ค้างเสียง Guitar เหมือนกับให้มันลากยาวประมาณนั้นนะฮะสำหรับ Channel สี่นะฮะเลขสี่ แต่ถ้าบอกเราเป็นทำ wah แล้วก็ไว้ที่หนึ่งนะฮะ อุ้ยไม่ใช่ต้องเหยียบ pedal ก่อนลืมไป เหยียบ pedal ให้ติดเป็นไฟกระพริบก่อนนะฮะแล้วก็หมุนให้เป็นเลขหนึ่งฮะก็จะเป็น wah แล้ว ตรงไหนก็ได้ฮะก็ใช้ได้กับทุก channel ประมาณนี้แล้วเราก็ save มันได้เลยเอาขอใช้ญาตใช้เท้า save save เก็บไว้นะฮะตามที่ต่างๆตัวนี้มันก็จะติด wah เลยถ้าเรา ถ้าเราไป set wah นะฮะเปิด channel wah มันก็จะติด wah เลยแบบนี้นะฮะเหมือนที่ผมตัวนี้ผมไม่ได้ set wah แต่เราสามารถกดเหยียบได้เช่นกันเหยียบลงไป อ่าแต่ว่า ไอ channel ที่เราเซตเอาไว้เปิดมามันจะติด wah เลยฮะแบบนี้ อ่า ติด wah ประมาณนี้น่าจะพอเข้าใจเนาะถ้าเราไป set wah แล้ว มันจะติดเลยนะไฟจะติดเลย อ่าลองเปิดดูเมื่อกี้ผม save ไว้ channel สิบเอ็ดนะฮะ ปั๊บเห็นไหมฮะเปิดปั๊บมันตรงนี้จะกลายเป็น wah ทันทีเราก็สามารถเหยียบเป็น wah ได้ต่อได้เลยนะฮะประมาณนั้นแต่ อย่างที่บอกฮะ wah มันสามารถกดได้ทุกช่องอยู่แล้วฮะ ถึงมันเปิดมาไฟไม่ติดเราก็เหยียบมันลงไปได้ เหยียบมามันเป็น wah ได้หมดอยู่แล้วฮะ ประมาณนี้ก็สามารถทำได้นะฮะถ้าเราจะเซตให้มันเป็น wah ไปเลย ก็อย่างที่ผมบอกเข้าไปเซตข้างในฮะ นี่เรามาถึงปั๊บเราเหยียบได้เลย ถ้าเรากดออกมันก็เหมือนกันนะฮะเหมือนกับ ค่าเริ่มต้นมันเป็น wah เราปิดออกมันก็จะกลายเป็นเสียงปกติที่ไม่มี wah นั่นเองนะ ฮะประมาณนี้ฮะหวังว่าพอเข้าใจมีอีกตัวหนึ่งที่ ที่มันเป็น wah เหมือนกันก็คือ T wah ครับก็คือ auto นั่นเองฮะ auto wah wah เราเปิดมาก็คือเป็น channel ของตรงตัวใหญ่คือ clean แล้วก็เป็นชุดของ compressor effect นะฮะตัว T wah ก็คือเลขสองนะฮะมันจะเป็น wah อัตโนมัตินะฮะก็คือ auto wah เสียงก็จะแบบนี้เราสามารถมาเซตมันได้แบบนี้นะฮะตามความต้องการของเรา เราอยากให้มันดังแค่ไหนเราก็เปิดตามความต้องการความ มันก็ยังอยู่ในวงของหนึ่งบวกหนึ่ง octave กับลบหนึ่ง octave อยู่ดี ประมาณนี้ฮะสำหรับ T wah อ่าก็จะได้เสียงอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับ T wah ที่เป็น auto wah wah นะฮะเสียงก็จะ wah โดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปเหยียบ pedal นะฮะอย่างนี้ผมลองเซต T wah แล้วไปใส่กับตัวนี้ได้ลองกด save ไว้ก่อน นะฮะ ถ้าผมกด wah ไปด้วยตัวนี้มันเป็น auto wah อยู่นะ เราก็จะได้เสียงอีกรูปแบบหนึ่งที่ว่าเสียงตัว T wah มันจะเหมือนกับเสียงแบบออกแหลมๆแบบบีบๆนิดนึงพอเรามาใส่ร่วมกับ wah มันก็ได้เสียงอีกรูปแบบหนึ่งได้เช่นกันสามารถมาผสมกันได้ทั้งสองอย่างนะฮะก็ลองไปปรับเล่นดูนะฮะสำหรับตัว Wah Wah ก็มีอยู่แค่นี้สำหรับใน Boss เอ็ม อี ยี่สิบห้านะฮะ ส่วนอื่นๆเพราะ wah มันเป็น แค่ตัวหนึ่งที่เอาไว้ผสมเสียงกับตัวอื่นนะฮะก็คือผสมเสียงกับเสียง clean หรือว่าเสียงแตกก็แล้วแต่เรานะฮะที่เราอยากจะเล่นให้มันเป็น สไตล์แบบไหนก็เอามาเหยียบรวมกันได้หมดนะฮะสามารถปรับร่วมกันได้ทั้งหมดเหยียบให้มันเป็นจุดเริ่มต้นหรือว่าอยู่ใน channel ไหนแล้วกดเหยียบได้หมดดูนะมันก็ติดหมดด้วย โอเค คิดว่าน่าจะพอเข้าใจสำหรับคลิปนี้นะฮะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่สอบถามเข้ามานะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ